สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้ช่างบัติ หินขันได้มีโอกาสได้มานมัสการที่ช่างบัติได้เคยบวชกับหลวงปู่ลือวัดป่านาทามวราวาสเนาะครับเนาะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาจากจังหวัดอำนาจเจริญ และก็เลยมาทางเลิงนกทา และก็ได้มาวัดป่านาทามวราวาสเนาะครับ เป็นวัดที่หลวงปู่ลือเพิ่นจำพรรษาและอธิษฐานอยู่นี่เนาะครับเนาะ ปฏิบัติ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มากราบนมัสการเพิ่น ก็นี่เป็นคือเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะครับเนาะ รอยพระพุทธบาทที่เพิ่นสร้างครอบไว้เนาะครับเนาะ โอเค รอยพระพุทธบาทที่ช่างบัติได้นมัสการแล้วเนาะครับเนาะ ที่วัดป่านาทามวราวาส ที่ผมมีเหรียญหลวงปู่เพิ่นสร้าง พ.ศ. 17 ไว้อยู่เนาะครับเนาะ นี่คือว่ามาชมบรรยากาศนะครับ ไปรอบๆ ทั่วกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศคือตัวนี้ก็ทางหน้าผาเนาะครับ ทั้งวัดเป็นถ้ำตั้งแต่สมัยชาติก่อนเพิ่นเป็นฤาษี นี่เป็นทางหลังกุฏิเพิ่นเนาะครับเนาะ จุดตรงนี้คือหลวงปู่เพิ่นอธิษฐานอยู่เนาะครับเนาะ ไอ้นั่งกรรมฐานสมัยนั้นเนาะครับเนาะ ตัวนี้คือหม่องเพิ่นนั่งกรรมฐาน สมัยเพิ่นเป็นศิษย์เอกหลวงปู่มั่นนะครับ ปริทุโต มาชมบรรยากาศ วัดป่านาทามเนาะครับเนาะ โอ้ ทางอ้อมแอ้ม จุดตรงนี้คือเป็นกุฏิของหลวงปู่สมัยตั้งแต่หลวงปู่เพิ่นยังเป็นพระเนาะครับเนาะ นี่คือเป็นถ้ำ นี่เป็นหม่องเก็บอัฐิของหลวงปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ นี่กุฏิตัวนี้คือกุฏิที่หลวงปู่เพิ่นจำพรรษาสมัยพุ้นละ ผมยังน้อยๆ อยู่ละครับนี่ บัดนี้ก็พาเอฟซีเฮาเบิ่งหม่องปณิกิจเก็บอัฐิหลวงปู่เพิ่น เพิ่นสร้างครอบไว้เนาะครับ โอ้ นี่ก็คือหม่องเก็บอัฐิหลวงปู่เพิ่นเนาะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชม ก็ได้มาแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายรีวิวให้เอฟซีเฮาได้ดูครับ ที่เหรียญผมมีอยู่เหรียญเดียว ที่ในจังหวัดมุกดาหารก็ว่าแม่นของผม แถวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วครับ เหลือของผมองค์เดียวที่เก็บรักษาไว้ตั้งแต่บวชเป็นเณรนำหลวงปู่พุ้นล่ะครับ นี่ครับ คาถาบูชาหลวงปู่ลือนะครับเนาะ ให้เอฟซีเฮาจดไว้นะครับเด้อ ผมสิไล่ให้เบิ่งสวดหลวงปู่ ที่ผมเก็บเหรียญหลวงปู่ไว้ทุกวันนี้เนาะครับ ยังอยู่คือเก่า นี่ครับ ให้เอฟซีเฮาเบิ่งคาถาหลวงปู่ นี่ผมก็ได้จุดนมัสการหลวงปู่ลือแล้วเนาะครับเนาะ เป็นรูปปั้นก็ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นกลางเว็นครับ แค่เห็นรูปหลวงปู่นี่ก็อุ่นใจ เพิ่นปกปักรักษาไปหั้นมานี่ก็มีหลวงปู่ครับ หม่องเก็บอัฐิของหลวงปู่เพิ่น รูป ต่อมาก็เป็นโบสถ์หลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ช่างบัติ หินขันก็หลังออกมาจากวัดเนาะครับ ก็ได้ขอให้ศิลากลับบ้านไปแล้วนะครับ FC ก็มื้อนี้ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดี มีเงินใช้ มีเงินมีทอง ที่ถ้ามีโอกาส FC เฮาก็ได้มาเที่ยววัดป่านาทามวนาวาสเนาะครับ วัดหลวงปู่ลือ ที่เหรียญเพิ่นหายากทุกวันนี้เนาะครับ ในจังหวัดมุกดาหารเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้ทุกท่าน FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างบัติทำคลิปต่อไปเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ